ขอบคุณคำถามนี้มากนะคะก็เป็นเรื่องที่ทางกรมสุขภาพจิตให้ความสำคัญอย่างมากจริงๆแล้วกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังทั้งหมดอะค่ะที่จะมีความจำเป็นต้องรับยาต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นกระบวนการเดียวกันหมดว่า1ในขณะนี้อาจจะหลายท่านก็ไม่อยากไปที่สถานบริการที่เคยไปนะคะทุกสถานบริการขณะนี้ทำเหมือนกันหมดค่ะว่าอันที่1ถ้าท่านคิดว่าถึงเวลานัดหมายแล้วอาการไม่เปลี่ยนแปลงและคิดว่าไม่อยากไปที่สถานบริการท่านโทรศัพท์ไปนะคะเพื่อขอคำปรึกษาและขอรับการรักษาต่อเนื่องก็กระบวนการเข้าถึงยาก็จะมีทั้งการจัดส่งยาหรือมีจุดที่จะทำให้ท่านสามารถไปรับยาจากร้านยาใกล้บ้านในยาจิตเวชนี้เราทำครบทั้งสองแบบนะคะทั้งส่งยาและทั้งมีร้านขายยาที่อาจจะอยู่ใกล้บ้านท่านท่านสามารถไปติดตามอาการได้แต่ยังอยากขอให้โทรศัพท์ประสานติดต่อกับสถานบริการนะคะในการดูแลและขณะนี้สำหรับกลุ่มจิตเวชเราทำกระบวนการเดียวกันกับที่ทางกระทรวงได้พูดเรื่อง3หมอและรวมถึงเรื่องของการรับยาได้ทุกที่นะคะเพราะว่าเรามีทะเบียนของผู้ป่วยที่รับยาจิตเวชอยู่แล้วนะคะก็อยากให้ครอบครัวได้ช่วยดูแลผู้ป่วยจิตเวชไม่ให้ขาดยานะคะและถ้าไม่มั่นใจอาการเปลี่ยนแปลงก็อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องนำมาเข้าสู่การบริการที่สถานบริการที่ใกล้บ้านท่านนะคะ